Happy birthday to you นะคะคุณแม่ค่ะ วันนี้วันเกิดใคร ใช่เหรอ ใช่ค่ะ วันนี้วันเกิด MamyAnn นะคะ แม่แอนก็เลยมาจัดโปร MamyAnn Birthday Sale ค่ะ รวมชุดที่เป็นงานป้าย MamyAnn แล้วก็งานป้ายบีชิคมัมนะคะ แบบจัดเต็มมากๆ เอามาลดกันแบบว่าลดเยอะมากเลยนะคะ โอ้โห สุดๆเลย มาค่ะ เราไปชมชุดที่จัดโปรกันดีกว่านะคะ โปรวันนี้เป็นงานป้ายทั้งหมดเลยนะคะ ราคาเต็มมันอยู่ที่ หกร้อย กว่าบาทจนถึงนู่นเลยคุณแม่บางชุดนี่คือแบบพันกว่าเลยนะคะ ถ้าเป็นงานจากบีชิคมัมเนาะวันนี้แม่เอามา สี่ร้อยเก้าสิบ จนถึงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โอ้โห คุณแม่ค่ะ ราคานี้แบบดีงามเนาะ คุ้นๆว่าจะแบบเหมือนมี สามร้อยเก้าสิบ มาแจมเลยนะอ่าเดี๋ยวต้องรอติดตามค่ะว่าแต่ละชุดราคาเท่าไหร่ยังไงนะคะ แต่บอกได้เลยว่าลดเยอะมากนะคะ ลดวันนี้วันเดียวนะ อุ้ยเสื้อสูทงานสวยอะคุณแม่ค่ะ มีหลายสีเลยอะเสื้อสูทแบบว่าสไตล์ผู้ดีอังกฤษเลยค่ะคุณแม่ สวยมาก คุณแม่จะติดกระดุมเม็ดเดียวก็ได้นะ ใส่คู่กับเดรสสั้นสวยๆวันนี้มีมีเดรสสั้นให้ด้วยค่ะอ่ารุ่นนี้นะคะมีหลายสีเลย โอ้ยสวยทั้งหมดเลยอะดูจี้คุณแม่ค่ะ จะเป็นสีขาวก็ได้นะ ใส่คู่กับเสื้อคลุมเสื้อสูทไปทำงานได้หมดเลยนะคะ รุ่นนี้อ่ะบีชิคมัมก็มีหลายแบบ MamyAnn ก็จัดมานะคะ เสื้อสูทตัวสั้นก็มีมาด้วยจ้า จะเป็นลายริ้วนะคะ แล้วก็สีล้วนๆเนาะหรือจะเป็นคุณแม่ไซส์ใหญ่ โอ้ยล้นรอบนี้ไซส์ใหญ่มีเยอะนะคะ คุณแม่ต้องมาแล้ววันที่ สิบเจ็ด นะคะ แม่แอนจะไลฟ์อยู่ สาม รอบด้วยกันเนาะเดี๋ยวบอกเวลาให้อ่าชุดนี้ราคาเต็มมันอยู่ที่พันกว่าบาท งานป้ายขึ้นห้างเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ ตัวนี้แบบว่าเกรดขึ้นห้างเลย วันนี้แม่เอามาให้ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เอฟให้ทันนะคุณแม่ตัวนี้สวยมากนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวที่บอกว่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ หรือจะเป็นเซตสองชิ้นรุ่นนี้เนาะตัวนี้ก็เป็นเซตสองชิ้นเดทตัวไหนเปิดให้นมน้องได้นะคะ ก็มาจัดโปร หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ชุดที่แมนใส่ก็มีมานะ ก็มีหลายสี สีดำ สีแดง สีขาว แล้วก็สีโอรสเนาะ หรือจะเป็นรุ่นนี้ โอ้โห สวยมากคุณแม่ดูสิ คือสวยแบบว่า โอ้ยวันนี้มาช็อปเลย หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ค่ะ โอ้ยชุดเยอะมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มีแบบไหนถูกใจบ้างเอ่ย เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะ วันเดียวเท่านั้น เสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ไลฟ์สามรอบ สิบโมง บ่ายสาม และ สองทุ่มครึ่งค่ะนะคะ สามรอบนี้นะ ชอบแบบไหนเดี๋ยวมา เอฟ กันค่ะ ราคาเบาๆมีตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท และ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ได้งานป้าย MamyAnn แล้วก็บีชิคมัมคุณภาพดีๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราติดตามกันนะคะ